เนาะ
Però, eh, eh, è cattivo questo.
เอา
Mm. Oh, Madonna.
Not put the beard water. Oh.
<laughs> Ti ho beccato.
Get ready buddy.
Mm.
ว้าย <laughs> Angry. อืม They angry ปะโลโอ้ฟ้าโอ้ย
No, è cattivo, oh, cattivo. Mm. <laughs>
<laughs> โอ้
Madonna, oh. Cattivo qua.
ตายเออ Angry ปะโลโอ้
Oh,
ได้
Madonna.
โอ้ Yes. <laughs> Aia.
Mm. Alla bolla l'ha preso, hai visto?
Sì.
Hai visto?
Oh.
Fly. Ah, no. Oh,
Oh, wow!
oh,
Bravo ancora. Oh.
oh mio.
Aia!
Dai. Oh,
Oppa!
oh,
Up.
ma che bravi.
โอ้เก่งมากใจ
Mm. <laughs> Madonna, cattivi che sono.
เอ้า
Eh. Eh, eh.
เอ้าโอ
No,
้เออ
no, c'è.
อ้ยอะ
Ah,
โอ้ย ดื้อ
cattivi, eh.
ว้ายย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 นั่น
Eh,
เป็ดไม่ได้กินเลย โอ้ย ไม่ได้กลัวคนเลยนะ เอ้า นี่
Madonna, basta.
โอ้โห เก่งมากบินคาบอาหารได้ ได้โอ๊ปปะนั่นเป็ดบินมั่ง
Cattivi, eh, Madonna.
<laughs> ให้เป็ดบินมั่งเสีย อืม โอ้ <laughs>
<laughs> Guarda che bravo. Eh, fly, veloce qua, eh.
โอ้ว่ะโอ้โห เก่งนะน่ะ เป็ดร้องไห้นะ นั่น อ้ายแย่งในปากเลย อุ้ย ชึบ อือหือ คนให้อาหารมันบ่อยแล้วมันก็เลยเก่ง
Eh. Guarda, no, facciamo fuori questo e basta.
อือฮึ คนให้อาหารมันบ่อยมันก็เลยเก่งนะ บินกินได้ นะ อืมอืมอืมอย่าเสียงดัง <chuckles> นู่นกำลังมาเพื่อนฝูงเขาก็ Basta dopo.
Fini, fini.
Tutti vieni qua.
Basta.
<chuckles>
Mi, mi fa.
อือฮึ Dai basta.
Mm.
อืม Guarda. <chuckles> หมดแล้ว <chuckles> หมด แล้ว
Il mangiare ha mangiato, eh.
หมดแล้ว
E ok, ha qui preso anche la cacca, eh.
อย่าร้อง
Oh.
อืม
Vabbè, no, no touch.
อย่าร้อง น่ะ เสียง ดี
Dai, andiamo a mangiare.
เป็ดไม่ได้กินเลยไอ้ตัวขาวๆนกนางนอง บินกินได้ นะ หัวเขียวมาแล้วหัวเขียวอดกินเลย อืม <chuckles> ดูหมา อืม เออ นั่น เสียงก็ดี เป็ดเลยไม่ได้กิน ดูนะคะ เป็ดหัวเขียว บรรยากาศ ต้นไม้กำลังจะเปลี่ยนใบนะคะ อืม
Guarda.
อือฮึ ร้านกาแฟกำลังจะเปิดนะคะ เรือก็จอดไว้ก่อนตอนนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย อือฮึ เสียงดีมาก <laughs> ดู บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เจ้าเจ้าดิวเดียน้ำก็ใสมากเลยนะคะ เห็น บ๊ายบาย